กราบเรียนท่านคณะกรรมการ และผู้เข้าร่วมรับฟังการอบรมสัมมนาโครงงานด้านวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมทุกท่าน วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิจัยเรื่อง การศึกษาปัจจัยการขยายพันธุ์ของแมลงด้วงอ้อยในพื้นที่แปลงปลูกอ้อยของจังหวัดอุดรธานี คณะผู้จัดทำดิฉันเด็กหญิงธิดารัตน์ต้อยโสภี
ดิฉันเด็กหญิงเมธานีฉิมไทย และดิฉันเด็กหญิงมณิตาสมจันทร์
ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นโรงเรียนเทศบาล5ศรีรักษ์วิทยา ครูที่ปรึกษาคุณครูรัตนาจันกอง คุณครูนิตยาพินิจมนตรี อาจารย์ที่ปรึกษางานวิจัย ดร.ศิริวรรณพิทักษ์ทิม จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ที่มาและความสำคัญ แมลงด้วงอ้อยหรือแมลงด้วงหนวดยาว เป็นแมลงที่มีส่วนหัวแข็ง หนวดยาว ตัวมีสีน้ำตาล ด้านหน้าจะมีเขี้ยวขนาดใหญ่สองข้าง วงจรชีวิตจะอยู่ในช่วงระยะตัวอ่อนนานกว่าระยะตัวเต็มวัย แมลงด้วงอ้อยจะวางไข่ในดินบริเวณโคนกออ้อย ตัวเมียหนึ่งตัวจะวางไข่ 100-400 ฟอง ระยะตัวอ่อนจะเข้าไปอยู่ในบริเวณกออ้อย และจะพบตัวอ่อนในแปลงอ้อยตอสองขึ้นไป มีการพบเห็นแมลงด้วงอ้อยตัวเต็มวัยในช่วงปลายเดือนเมษายนถึงต้นเดือนพฤษภาคม ตัวเต็มวัยจะมีอายุเพียงแค่1วัน ผสมพันธุ์และวางไข่ก็จะตายไป ในช่วงที่แมลงด้วงอ้อยออกมาผสมพันธุ์และวางไข่ เกษตรกรก็จะออกมาส่องไฟฉายในช่วงเวลากลางคืน เพื่อเก็บตัวเต็มวัยของแมลงด้วงอ้อยไปประกอบอาหารและนำมาขายเพื่อสร้างรายได้เสริม โดยมีราคากิโลกรัมละ 500-900 บาท ทำให้เกษตรกรมีรายได้เสริมเพิ่มมากขึ้นประมาณวันละ 5,000 ถึง 10,000 บาทต่อคนต่อวัน ด้วยเหตุผลที่ราคาแมลงด้วงอ้อยเพิ่มสูงขึ้น เพราะแมลงด้วงอ้อยมีปริมาณลดลง แต่มีความต้องการของผู้บริโภคสูงขึ้น เนื่องจากการลดลงของปริมาณแมลงด้วงอ้อย จึงทำให้ราคาในการจำหน่ายของแมลงด้วงอ้อยสูงขึ้นหลายเท่าตัว ทำให้คณะผู้วิจัยจึงมีความสนใจที่จะศึกษาวัฏจักรการเจริญ ปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อการเจริญของแมลงด้วงอ้อย อำเภอที่สามารถพบแมลงด้วงอ้อยมากที่สุดในจังหวัดอุดรธานี คณะผู้วิจัยจึงได้ไปศึกษาวิเคราะห์หาค่า pH ความชื้นภูมิในดิน ของแปลงปลูกอ้อยที่พบแมลงด้วงอ้อยและพื้นที่ปลูกอ้อยที่ไม่พบแมลงชนิดนี้ วัตถุประสงค์งานวิจัย 1. เพื่อศึกษาปัจจัยการดำรงชีวิตและการขยายพันธุ์ของแมลงด้วงอ้อย 2. เพื่อให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คำถามงานวิจัย 1. แมลงด้วงอ้อยดำรงชีวิตอย่างไร 2. แมลงด้วงอ้อยมีปัจจัยใดที่เหมาะสมต่อการเจริญตัวอ่อนของแมลงด้วงอ้อย 3. พื้นที่ที่พบแมลงด้วงอ้อยแตกต่างจากพื้นที่ที่ไม่พบแมลงด้วงอ้อยอย่างไร สมมติฐานงานวิจัย ไม่สามารถพบแมลงด้วงอ้อยในทุกพื้นที่แปลงปลูกอ้อยได้ ดังนั้นค่า pH ความชื้นภูมิในดินจึงมีผลต่อการขยายพันธุ์ของแมลงด้วงอ้อย
วิธีการดำเนินการตอนที่ 1 สำรวจข้อมูลจากเกษตรกร 1. ออกสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการพบแมลงด้วงอ้อยในบริเวณแปลงปลูกทั้ง 4 อำเภอของจังหวัดอุดรธานีคือ อำเภอโนนสะอาด อำเภอศรีธาตุ 2. รวบรวมข้อมูลและจดบันทึกลงในสมุดบันทึก ตอนที่ 2 เก็บตัวอย่างดินเพื่อทดสอบค่า pH ความชื้นและอุณหภูมิในดิน 1. คัดเลือกแปลงปลูกที่ได้รับข้อมูลว่าพบตัวอ่อนของแมลงด้วงอ้อย และไม่พบตัวอ่อนของแมลงด้วงอ้อยอำเภอละ2แปลงตัวอย่าง 2. เก็บตัวอย่างดินเพื่อทดสอบค่า pH ความชื้นและอุณหภูมิในดิน ลักษณะของดินในแต่ละพื้นที่ 3. บันทึกพิกัดพื้นที่โดยโปรแกรม Google Maps 4. นำดินที่เก็บได้แต่ละแปลงตัวอย่างนำไปชั่งน้ำหนักและบันทึกผล และนำไปอบไล่ความชื้น จากนั้นนำผลที่ได้มาไปเปรียบเทียบและวิเคราะห์ผล ตอนที่ 3 สำรวจปริมาณตัวอ่อนของแมลงด้วงอ้อยในแต่ละแปลงตัวอย่าง 1. สำรวจกออ้อยที่มีลักษณะใบเหลืองเหมือนกระจีตั้งแต่ในแปลงที่ทำการคัดเลือกตัวอย่าง 2. ทำการขุดกออ้อยขึ้นมาทั้งกอเพื่อตรวจนับปริมาณตัวอ่อนของแมลงด้วงอ้อย 3. บันทึกผลและนำผลไปเปรียบเทียบในตารางค่ะ
การศึกษาจากการสำรวจศึกษาและทดสอบหาข้อมูลพบว่าที่อำเภอโนนสะอาดมีการพบแมลงด้วงอ้อย และภายในแปลงปลูกพบตัวอ่อนของแมลงด้วงอ้อยมากที่สุด 8-10 ตัวต่อกอ และมีลักษณะค่า pH ความชื้นและอุณหภูมิดังนี้ pH 6.0 มีสภาวะเป็นกรดอ่อน อุณหภูมิในดิน 30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิในอากาศ 36 องศาเซลเซียส และความชื้นเฉลี่ย 40% และยังสามารถเก็บตัวเต็มวัยของแมลงด้วงอ้อยได้มากที่สุด 20 กิโลกรัม และนำออกขายสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนจำนวนมาก โดยมีราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ 900 บาท ส่วนในอำเภอศรีธาตุและกุมภวาปี มีอุณหภูมิค่า pH เป็นกรดอ่อน ความชื้นเฉลี่ยใกล้เคียงกับอำเภอโนนสะอาด และมีข้อมูลการพบแมลงด้วงอ้อยเช่นกันแต่มีปริมาณน้อยกว่า ส่วนในอำเภอหนองวัวซอไม่มีข้อมูลการพบแมลงด้วงอ้อย เนื่องจากสภาพดินมี pH 8.0 สภาวะเป็นเบส จึงไม่เหมาะสมต่อการเจริญของตัวอ่อนแมลงด้วงอ้อย แมลงด้วงอ้อยจะพบในแปลงปลูกอ้อยในปีที่ 2 หรือเรียกว่าอ้อยตอนหนึ่งขึ้นไป จะไม่สามารถพบในแปลงปลูกอ้อยใหม่ เนื่องจากไข่จะถูกทำลายไปพร้อมกับกออ้อยเก่า กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ